วัดอะไรนะใหญ่ชัยมงคลที่ผ่านมาสวยงามไหม
ค่ะ และในขณะนี้นะคะ คณะธรรมยาตราของเรานะคะ ได้มาเที่ยวที่นี่ค่ะ และมาทัศนศึกษา และก็ทำบุญที่นี่นะคะ วัดป่ากุงนะคะ อยู่อำเภอศรีสมเด็จ ตำบลศรีสมเด็จนะคะ จังหวัด ร้อยเอ็ดนะคะ ซึ่งคณะธรรมยาตราของเรานะคะ จะเข้ามาทัศนศึกษาที่นี่ แล้วก็มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ชั้นด้านในนะคะ ที่นี่เป็นประเพเป็นเจดีย์หินทรายที่แรกของประเทศไทยเลยนะคะ เดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมชมความงดงามของที่นี่ได้เลยค่ะ วัดป่ากุงตั้งอยู่ตำบลศรีสมเด็จ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด สร้างโดยหลวงปู่ศรีมหาวีโร เป็นเจดีย์หินทรายแห่งแรกของประเทศไทย เหตุที่หลวงปู่ศรีมหาวีโรดำริจะสร้างเจดีย์เนื่องจาก พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ท่านได้เดินทางปฏิบัติศาสนกิจณมหาเจดีย์ Borobudur ประเทศอินโดนีเซีย เกิดความประทับใจ จึงเล่าให้คณะศิษย์ฟัง ต่อมาในปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงเกิดก่อสร้างและเริ่มขึ้น สร้างเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลา สองห้าสี่เจ็ด เพื่อเป็นอนุสรณ์ครบรอบ เก้าสิบ ปี หกสิบ พรรษาของหลวงปู่ศรีมหาวีโร หรือพระเทพวิสุทธิมงคล ลักษณะเจดีย์ภายนอกเป็นทรงแปดเหลี่ยม กว้าง หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตร ยาว หนึ่งร้อยหนึ่ง เมตร สูง หนึ่งร้อยเก้า เมตร มีทั้งหมด เจ็ด ชั้นนะคะ ตกแต่งด้วยหินทรายธรรมชาติ จากปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ดูคล้ายเมืองสวรรค์ทั้ง เจ็ด ชั้นนะคะ ชั้นที่หนึ่งจะเป็นภาพแกะสลักหินทราย เนืองนูนต่ำ เล่าเรื่องเรื่องราวของพุทธชาติสุดท้ายของพระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญทานบารมี ชั้นที่สองถึงชั้นที่สามเป็นภาพแกะสลักหินทราย เหลืองนูนต่ำ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า ชั้นที่สี่เป็นภาพแกะสลักหินทราย เหลืองนูนต่ำ รูปชัยมงคลคาถา ชั้นที่ห้า ผนังทรงกลม รอบองค์เจดีย์เป็นภาพสังเวชนียสถานสี่ตำบล ชั้นที่หกเป็นองค์เจดีย์แปดองค์ องค์ประธานหนึ่งองค์ ชั้นที่เจ็ดยอดเจดีย์ทองคำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งบาท ทำการยกยอดเจดีย์เมื่อพศสอง ห้าสี่เจ็ด มีพระรายล้อมรอบเจดีย์ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก องค์นะคะ ภายในองค์เจดีย์แบ่งเป็นสองชั้นค่ะ ด้านในนะคะ ชั้นที่หนึ่งก็จะเป็นห้องโถงโล่ง ที่ผนังนะคะจะเล่าประวัติของหลวงปู่ศรีมหาวีโร ชั้นที่สองนะคะ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับมาจากประเทศศรีลังกาค่ะ และเดี๋ยวในลำดับถัดไปนะคะ เราจะเข้าไปดูด้านในของวัดป่ากุงแห่งนี้นะคะ